สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับเรียนวิทย์กับครูนิวนะคะ วันนี้เป็นคิวของน้องๆป .หนึ่ง นะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้เด็กๆเตรียมความพร้อมของตัวเองนะคะ มีสมาธินะคะ มีดินสอ มียางลบนะคะ เพื่อที่พร้อมจะเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ เอาล่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาเรียนรู้สิ่งรอบตัวเราไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เรามารู้กันก่อนเลยว่า เมื่อเราเรียนแล้วเนี่ย เราควรรู้อะไรหลังจากที่เรียนแล้ว เราจะได้โฟกัสถูกนะคะว่าในการเรียนวันนี้เนี่ย เด็กๆจำเป็นที่จะต้องตั้งใจฟังตรงไหน ช่วยคิดตรงไหนได้บ้าง แล้วเราก็จะมีแบบทดสอบหลังบทเรียนกันด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สิ่งรอบตัวเราที่เด็กๆจำเป็นจะต้องรู้นะคะ ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตรอบตัวเรานั่นเองนะคะ สิ่งมีชีวิตรอบตัวเราก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างนั่นก็คือพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องนี้จบแล้ว เรื่องต่อไปเราถึงจะเรียนเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของทั้งพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะคะ เอาล่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะเด็กๆ ก่อนอื่นคุณครูนิวอยากให้เด็กๆช่วยดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะ ว่ารอบๆตัวของเด็กๆในภาพนี้เนี่ย จะพบสิ่งมีชีวิตมากมายเลยนะคะ ประกอบไปด้วยทั้งพืชแล้วก็สัตว์นะคะ เอาล่ะ คราวนี้มีเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงสองคนเนี่ยกำลังช่วยกันทำสวนเลยนะคะ รอบๆตัวก็จะมีสัตว์หลายชนิด มีพืชหลายชนิดเลย คราวนี้ครูนิวก็อยากให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันแยกนะคะ แยกสังเกตนะคะว่า อ่า รอบตัวเรามีพืชเป็นอะไรบ้าง แล้วก็มีสัตว์เป็นอะไรบ้างนั่นเองนะคะอ่า ก่อนอื่นเรามาดูประเภทของพืชกันก่อนนะคะ เด็กๆ เรามาดูกันก่อนเลยว่าพืชที่เด็กๆสังเกตเห็นมีอะไรบ้าง คุณนิวจะให้เด็กๆสังเกต สาม วินาทีนะคะ อย่างไวเลย แล้วคุณนิวก็จะมาช่วย อ่า เฉลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง พร้อมยังคะเด็กๆ มีเยอะแยะเลย เอาพืชก่อนเนาะ เอาละ เรามาดูพืชชนิดแรกนั่นก็คืออะไรคะ เป็นพวกต้นหญ้านั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ มีต้นหญ้านะคะต่อไปมีอะไรอีก นี่คืออะไรคะลูก ดอกไม้ ใช่แล้วค่ะ มีดอกไม้สีเหลืองเลย เด็กผู้หญิงกำลังรดน้ำด้วยนะคะ ต่อไปนั่นก็คือ อันนี้คือต้นอะไรคะเด็กๆ แครอทนั่นเองนะคะ แครอทกินได้ไหมเอ่ย กินได้ ถูกไหมคะ มีอะไรอีก นี่เลย และนี่ก็คือต้นไม้นั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่อยู่ในภาพเป็นประเภทของพืชนะคะ คราวนี้พอเด็กๆแยกประประเภทของพืชได้แล้วเรามาดูว่าอะไรจัดเป็นสัตว์กันบ้างนะคะ ไปดูสัตว์ตัวที่หนึ่งเลย นี่เลยค่ะ ก็คือสุนัขนั่นเองนะคะ สุนัขมีกี่ตัวลูก มีสองตัวนะคะ ต่อไปตัวอะไรคะที่จัดเป็นสัตว์นะคะ นี่เลย อันนี้คืออะไรคะเด็กๆ กระรอกนั่นเองนะคะ กระรอก ต่อไปตัวนี้ก็คือ นกนั่นเองนะคะ นก อ่า มีสองตัวเลย จากนั้นก็มี ผีเสื้อนะคะ ถูกต้องเลย จากภาพนี้นะคะ เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วก็จำแนกได้ว่าสิ่งมีชีวิตใดจัดเป็นพืช ถูกไหมคะ และก็มีสิ่งมีชีวิตใดที่จัดเป็นสัตว์ คราวนี้เรามาสรุปกันนะคะ เด็กๆ นักเรียนพบอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตบ้างนะเมื่อสักครู่นี้จากภาพนี้นะคะ อ่า สิ่งแรกเลยก็คือ หญ้า ออกเสียงคือ มีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ ออกเสียงว่า grass นะคะ ต่อไป ต้นไม้ tree นะคะ tree คือต้นไม้ ต่อไปดอกไม้นะคะ เรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง flower flower นะคะ ต่อไป carrot carrot ก็ออกเสียงตามตัวเลยนะคะ อันนี้เป็นพืชที่เราสังเกตได้จากภาพนี้นะคะ ต่อไปจัดเป็นสัตว์ละมีอะไรบ้าง สุนัขนะคะ dog dog นะคะ ต่อไป นกนะคะ bird bird นะคะ ต่อไป กระรอก squirrel squirrel นะคะ ต่อไปค่ะ ผีเสื้อนะคะ butterfly butterfly เด็กๆได้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะ ครั้งนี้ นี่เป็นการสังเกตง่ายๆ และเด็กๆก็สามารถแยกได้ด้วยว่าสิ่งมีชีวิตประเภทใดจัดเป็นพืช และสิ่งมีชีวิตใดจัดเป็นสัตว์นะคะ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆที่เด็กๆจะต้องรู้รอบๆตัวของนักเรียน เด็กๆแยกให้ออกว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรที่เป็นพืช มีสิ่งมีชีวิตอะไรที่เป็นสัตว์นะคะ คราวนี้ให้เด็กๆเนี่ยลองสำรวจรอบๆบ้านตัวเองนะคะว่ามีพืชอะไรบ้าง แล้วก็มีสัตว์อะไรบ้าง แล้วเราจะมาดูว่าคราวหน้าเนี่ยใครส่งการบ้านครูนิวนะคะ ใครจะสำรวจได้เยอะกว่ากันนะคะโอเค เมื่อเด็กๆแยกได้แล้วนะคะว่าสิ่งมีชีวิตใดเป็นพืช สิ่งมีชีวิตใดเป็นสัตว์ เราไปดูต่อไปเลยค่ะว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไร คราวนี้นะคะเด็กๆ เมื่อเรารู้แล้วว่าเราดูด้วยตาเรารู้ใช่ไหมคะว่าอะไรเป็นพืช อะไรเป็นสัตว์ คราวนี้เราจะมาสรุปจากลักษณะภายนอกที่แตกต่างกันระหว่างพืชแล้วก็สัตว์นั่นเองนะคะ เรามาดูพืชก่อนนะคะ ว่าส่วนประกอบลักษณะภายนอกของพืชนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ เรามาไล่จากด้านล่างสุดเลยนั่นก็คือรากนะคะ รากที่จะช่วยดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ แล้วก็ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งตั้งตรงได้ด้วยนะคะ ถัดจากรากขึ้นมาก็คือส่วนของอะไรคะลูก ลำต้นนะคะ ลำต้นก็จะมีท่อลำเลียงน้ำท่อลำเลียงอาหารนะคะ แล้วก็เป็นช่วยให้เกิดชูกิ่งก้านใบด้วยนะคะ นี่คือส่วนของลำต้นของพืชนะคะ ต่อไปลักษณะต่อไปก็คือใบ นะคะ ใบของพืชก็จะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันมากมายแล้วแต่ชนิดของพืชนะคะ ใบเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเขียวส่วนมากนะคะ การที่มันมีสีเขียวครูนิวให้ความรู้เพิ่มเติม เพราะมันสามารถสังเคราะห์แสงได้ การสังเคราะห์แสงฟังง่ายๆก็คือการสร้างอาหารของพืชนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ มีใบแล้วนี่สีแดงๆนี่คืออะไรคะ ผลของเขานั่นเองนะคะ พอเขาเจริญเติบโตเต็มวัย เขามีการผสมพันธุ์ เขาก็จะเกิดเป็นผลออกมาหลังจากที่ดอกเกิดการผสมพันธุ์ของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่สีเหลืองๆอยู่ตรงนี้นั่นก็คือดอกของพืชนั่นเองนะคะ ซึ่งพืชบางชนิดก็มีดอกบางชนิดก็ไม่มีดอก เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องถัดไปอีกนะคะ เด็กๆ อันนี้เป็นลักษณะภายนอกของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูลักษณะภายนอกของเจ้าสัตว์กันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างก็คือให้เป็นน้องหมามานะคะ เรามาดูส่วนประกอบของเจ้าหมาเราซิว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไล่มาจากตรงนี้นะคะ นี่คืออะไรคะลูก หูนะคะ หู หูเอาไว้ฟังนะคะ ฟังเสียงนะคะ เรามีหูเหมือนกันนะคะ เราก็มีหูเหมือนกัน ต่อไป ถัดจากหูก็คืออะไรคะ เด็กๆก็คือตา ตาเด็กๆเอาไว้ใช้มองนั่นเองนะคะ สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ ต่อไป เจ้าสุนัขของเราก็คืออะไรคะ ไว้หายใจนั่นก็คือจมูกนั่นเองนะคะ เราก็มีจมูกเหมือนกันเอาไว้หายใจนะคะ ต่อไปเวลาเราจะกินอาหารเราจะพูดก็จะใช้ปากนะคะ สุนัขตัวนี้ก็มีปากเหมือนกันนะคะ นอกจากสุนัขเขาพูดได้ไหมลูกเขาพูดไม่ได้ แต่เขาเห่าได้นะคะ ต่อไปถัดจากปากก็จะเป็นขานะคะ เอาไว้วิ่งไว้เดินและก็เท้าเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะว่าลักษณะภายนอกของพืชและสัตว์แตกต่างกัน แต่ทั้งทั้งสองตัวเนี่ยทั้งสองภาพเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน แต่เป็นคนละประเภทกัน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เด็กจะต้องรู้นั่นก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเรา แบ่งออกเป็นพืชและก็แบ่งออกเป็นสัตว์ด้วยนะคะ ลักษณะภายนอกก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ไปดูต่อเลยค่ะ คราวนี้เรามาสำรวจดูนะคะว่าพืชที่เราพบได้ในท้องถิ่นของประเทศไทยของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ครูก็จะยกตัวอย่างที่มันมีเยอะๆเห็นได้ง่ายๆที่เด็กๆอาจจะอาจจะรู้จักและในท้องที่ของเราท้องถิ่นของเรารอบๆบ้านของเราอาจจะมีนะคะ อันแรกเลยก็คือต้นมะพร้าวนะคะ ต้นมะพร้าวนี่เลยสูงๆนะคะ ใครชอบกินน้ำมะพร้าวว่างนี่ครูนิวชอบกินมากเลย ต่อไปต้นกล้วยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีต้นกล้วยอยู่ที่บ้านนะคะ และต่อไปก็ต้นพริกผลผลของพริกสามารถทานได้แล้วก็มีรสชาติเผ็ดนะคะ ต่อไปต้นมะม่วงนี่ค่ะเป็นตัวอย่างมีอีกนะ เราไปดูดีกว่าว่ามีต้นอะไรบ้าง แล้วเด็กๆรู้จักอะไรบ้าง นี่เลยสำคัญมากนะคะ เป็นต้นข้าวก็จะออกรวงเป็นข้าว เราก็จะเก็บมากินนะคะ ไม่กินอย่างนี้นะก็ต้องผ่านกระบวนการให้เป็นข้าวที่สามารถ ปรุงได้หุงได้นั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นพืชดอกก็คือต้นกุหลาบนะคะ ดอกของเขาจะมีหลากหลายสีสันเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ต่อไปต้นบัว ต้นบัวก็จะอยู่ในน้ำเห็นไหมคะอ๋อเด็กๆเริ่มสังเกตแล้วว่า ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเริ่มมีที่อยู่ที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้เป็นต้นบัว และอันนี้ก็คืออะไรคะลูก ผักตบชวานั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป จากนั้นเมื่อเราดูตัวอย่างของพืชที่อยู่ในท้องถิ่นของเราแล้ว เราก็มาดูตัวอย่างของสัตว์ที่เราอาจจะเคยเห็นเป็นอย่างเป็นบ่อยๆ และก็สัตว์ที่เราอาจจะเลี้ยงอยู่ที่บ้านด้วยก็ได้นะคะ อันแรกก็คือปูนะคะ ปู ปูอยู่ที่ไหนก่อนนี้ให้เด็กๆคิดนะคะว่าสัตว์แต่ละอย่างที่คุณยกตัวอย่างมาเนี่ยที่อาศัยที่อยู่อาศัยของเขาอยู่ที่ไหน เขามีชีวิตได้จากที่ไหนนั่นเองนะคะ มีปู มีอะไรอีกลูก ปลาช่อนนะคะ ปลาช่อน แล้วก็มีไก่นะคะ แล้วก็มีเป็ดด้วยเนาะ ไปดูต่อเลย นอกจากนั้นก็จะมีกุ้งนะคะ กุ้งเป็นอาหารได้ด้วยเนาะ คุณชอบกินกุ้งมากเลย ต่อไปก็เป็นเจ้าสุนัขนี่เองนะคะ สุนัขบางคนบางบ้านก็จะเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ เอาไว้เฝ้าบ้านเป็นเพื่อนเล่นก็ได้ ซึ่งเขาก็จะมีความน่ารัก แต่ถ้าเป็นสุนัขที่เราไม่ได้เลี้ยงเองแล้วเราไปเจอที่อื่นนะคะ เราจะวิ่งไปจับไปหยอกไม่ได้นะลูก เพราะมันอาจจะกัดได้ด้วยสัญชาตญาณของเขานะคะ พอมีอะไรอีก เต่านะคะ เต่า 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 มีกระดองแข็งๆด้วย อยู่ที่ไหนนะเต่า มีกบนะคะ แล้วก็มีเจ้าแมวเหมียวนะคะ อันนี้เป็นสัตว์ที่เราพบได้ในท้องถิ่นหรือในประเทศไทยของเรา คราวนี้พอเราแยกได้แล้วว่า พืชก็เป็นสิ่งมีชีวิต สัตว์ก็มีสิ่งมีก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน คราวนี้ครูนิวก็อยากจะให้เด็กๆช่วยคิดและก็ช่วยคิดตามวิเคราะห์ไปด้วยด้วยกันนะคะว่าสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเขาอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ การที่อยู่อาศัยของเขาก็จะต้องเอ่อปลอดภัยนะคะ สามารถที่จะหลบภัยได้อยู่อาศัยหาอาหารได้เพื่อให้ตัวเองเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ มาดูตัวที่หนึ่งเลยก็คือเจ้ากบนะคะ กบเขาจะเกาะอยู่บนใบบัวนะคะ หรือจะอาศัยอยู่ในน้ำก็ได้บนบกก็ได้นะคะ เพราะโดยวัฏจักรหรือว่าวงจรชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะวางไข่ในน้ำนะคะเติบโตในน้ำเป็นลูกออสก่อนแล้ว พอหางเขาหดเขาเริ่มมีขางอกขึ้นมาเขาก็จะสามารถกระโดดแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนบกได้ แต่บริเวณที่เขาจะอยู่ก็คือเป็นพื้นที่ชื้นแฉะมีน้ำนะคะ เพราะว่าผิวหนังของกบเนี่ยเขาจะเปียกชื้นตลอดเวลานะคะอ่ะคราวนี้ทำไมจะต้องอยู่อยู่แถวต้นบัวอยู่ในบึงหรือในสระน้ำก็เพื่อหลบภัยนะคะ แล้วก็คอยจับปลาตัวเล็กๆ หรือว่าแมลงตัวเล็กๆที่เขาสามารถแลบลิ้นออกไปกินได้ใช่ไหมเหมือนเราเคยเห็นในการ์ตูนเนี่ยค่ะ เพราะว่าอาหารของเขาเนี่ยจะเป็นพวกแมลงเป็นปลาตัวเล็กนะคะ ที่เขาเขาก็ต้องอาศัยอยู่ในบริเวณที่มีแหล่งอาหารเขาถึงจะมีชีวิตรอดถูกไหมคะ ต่อไปตัวนี้ก็คือเจ้าหนูนานะคะ หนูนาอาศัยอยู่ในไหน หนูนานะคะ อาหารของเขาก็คือเมล็ดข้าว เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยเขาก็ต้องอยู่ใกล้ๆแหล่งอาหารนั่นก็คือในไร่นานั่นเอง เขาก็จะออกออกมาหาอาหารมากัดกินเมล็ดข้าวต้นข้าวเนี่ยในตอนกลางคืน เพราะว่าเขาจะปลอดภัยที่สุด ศัตรูก็จะมองเห็นเขายากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นการทำรังการหลบซ่อนตัวเขาก็จะอยู่ใต้ดินขุดรูอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในนาข้าวนั่นเองนะคะ คราวนี้ถ้าเขามีหนูนาเยอะๆเนี่ย นาข้าวก็อาจจะเกิดการเสียหายได้นั่นเองนะคะ ไปดูต่อเลยค่ะ อ่า คราวนี้สภาพแวดล้อมก็จะแตกต่างกันถูกไหมคะ คราวนี้เรามาดูเจ้าปูนะคะ ปูอาศัยอยู่ในไหน เราต้อง เวลามันอาศัยอยู่ที่ไหนก็จะต้องมีความสัมพันธ์กับอาหารของเขาด้วย ปูเนี่ยเขาก็จะกินพวกต้นข้าว ต้นเล็กๆ แมลงตัวเล็กๆที่อยู่ในนาข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นที่อยู่อาศัยของเขาก็จะขุดรูซ่อนตัวอยู่ใต้คันดินคันนานะคะ เวลาเขาจะกินข้าวเนี่ยเขาก็ไต่ลงมาเพื่อที่จะกัดกินต้นข้าวหรือแมลงอะไรก็ตามสัตว์ตัวเล็กๆที่อยู่ในนาข้าวนั่นเองนะคะ คราวนี้เนี่ย เขาเลือกที่อยู่ยังไง เขาเลือกจากอะไร พืชและสัตว์นะคะ เขาจะเลือกที่อยู่อาศัยหรือการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยตามสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม อุณหภูมิเหมาะสม แหล่งอาหารเหมาะสม ทั้งนี้ทำไมต้องเลือก ถ้าเขาไม่เลือกนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนเขาจะปลอดภัย เขาจะมีอาหาร เขาก็จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ อาจจะถูกกิน ถูกฆ่า ถูกศัตรูตามล่า หรือเขาก็จะไม่มีอาหารกิน เพราะฉะนั้นการที่เขาจะมีชีวิตรอดนะคะ เขาก็จะต้องเลือกแหล่งที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของเขานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วถ้าสภาพแวดล้อมต่างๆมันเปลี่ยนไปล่ะ มันมีผลกับการดำรงชีวิตของพืชแล้วก็สัตว์หรือไม่ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าพื้นที่แบบนี้ดูสิ ดินเนี่ยแข็งแตกเป็นรอยเลยนะคะ เกิดจากฝนไม่ตกตามฤดูกาล พอฝนไม่ตกน้ำในแหล่งน้ำในสระในบึงก็จะแห้งแล้งนะคะ สัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ สุดท้ายเขาไปไหนคะลูก เขาไม่มีอาหาร เขาไม่มีที่อยู่ สุดท้ายเขาก็ต้อง ตายในที่สุดนั่นเองนะคะ หรืออันนี้เป็นสภาพตัวอย่างการแห้งแล้งใช่ไหม แล้วถ้ามีฝนตกหนักมากๆ ดินไม่สามารถดูดซึมน้ำได้ทัน ต้นไม้ดึงน้ำใช้น้ำไม่ทัน ก็เกิดอาการน้ำท่วมเกิดขึ้น แล้วถ้าน้ำมันไปท่วมแบบว่า ไร่นา ตัวอย่างเนี้ยมันเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ ซึ่งข้าวโพดไม่ได้ต้องการน้ำในปริมาณที่ขังขนาดนี้ เพราะฉะนั้นรากของเขาเนี่ยก็ไม่สามารถดูดดูดน้ำมาใช้ได้ทัน และสุดท้ายรากก็จะเน่า พอรากเน่าลำต้นก็ตายตาม ไม่สามารถมีผลผลิตตามที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้น สภาพแวดล้อมเนี่ยมีส่วนสำคัญในการดำรงชีวิตของทั้งพืชและก็สัตว์มากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ไม่เหมาะสมสิ่งมีชีวิตไม่ว่าพืชและสัตว์ก็ต้องตายในที่สุดนั่นเองนะคะอ่าคราวนี้แล้วการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินั้นน่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคุณครูนิวจะแยกออกเป็นสองประเด็นนะคะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นการกระทำของมนุษย์นะคะ การกระทำของมนุษย์ที่ไปทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป เช่นการเผาฟางในนาข้าว การเผาป่าอะไรเงี้ยค่ะ พอไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วเนี่ย สิ่งมีชีวิตนะคะ พวกแมลงตัวเล็กๆที่อยู่ใต้ดินหรืออะไรพวกเนี้ย เขาไม่สามารถหนีตายได้ทันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนปูนาหนูนาที่เขาอยู่ใต้ดินแล้วเขาหลบหนีไม่ทันเนี่ย สุดท้ายเขาก็ต้องตายในที่สุด นี่คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วถ้ามนุษย์ไม่ทำใครทำได้บ้าง คราวนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่เกิดจากภัยธรรมชาติเอง นั่นก็คืออากาศร้อนมากเกินไปเด็กๆจะสังเกตว่าสภาพอากาศทุกวันนี้ร้อนมาก แล้วพอมันร้อนมากๆน้ำในแหล่งน้ำเขาก็จะระเหยเร็วนะคะ น้ำก็จะระเหยไปเร็วแล้วก็แห้งในที่สุด คราวนี้ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์นะคะ ที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มันแห้งไปเรื่อยๆเนี่ยเขาหนีไม่ทัน เขาไม่รู้จะไปอยู่ไหน สุดท้ายนะคะ เขาก็ต้องตายเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติแบ่งออกเป็นสอง สองประเภทนะคะ ก็คือหนึ่งมนุษย์เป็นผู้กระทำและสองเกิดจากภัยธรรมชาตินั่นเองนะคะ เอาล่ะเด็กๆเรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ เรื่องนี้ง่ายมาก สิ่งรอบตัวเราเด็กๆแยกออกได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบตัวเราก็คือมีพืชแล้วก็สัตว์ถูกไหมคะ มีสองอย่างคราวนี้การที่พืชและสัตว์จะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต้องอาศัยสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมถูกไหมคะ ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเกิดจากมนุษย์ทำหรือธรรมชาติทำสิ่งมีชีวิตนั้นๆไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ก็ตายในที่สุดนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องง่ายๆเลย คราวนี้ครูนิวอยากจะขอนัดเด็กๆนะคะ ในครั้งต่อไปเราจะมาทำแบบทดสอบนะคะ เกี่ยวกับสิ่งรอบตัวเราไปพร้อมๆกันนะคะ โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย